เชฟจอมหอมครัวสอนทำหมูสามชั้นอบวุ้นเส้นนะครับทำในกระทะง่ายๆกันเลยครับ วันนี้ไม่ต้องใช้หม้ออบอะไรให้ยุ่งยาก อร่อยไม่แพ้กุ้งอบวุ้นเส้นแน่นอนครับ เริ่มด้วยซีอิ๊วขาว 2 ช้อนโต๊ะนะครับ น้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะ น้ำมันงา 1 ช้อนโต๊ะ น้ำมันหอย 3 ช้อนโต๊ะครับ ใส่น้ำเปล่าประมาณ 100 ml นะครับ แล้วคนทุกอย่างให้ละลายให้เข้ากันให้หมดเลยนะครับ ใส่ซีอิ๊วดำหวานครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ หยอกพริกไทยป่นลงไปตามชอบเลยนะครับ คนน้ำซอสให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วพักไว้ก่อน มาเริ่มขั้นตอนต่อไปครับนำหมูสามชั้นมาแล่บางๆ แล้วก็นำไปจี่ในกระทะครับ ใส่กระเทียมบุบ 3 กลีบลงไปครับ ใส่รากผักชีบุบอีก 3 รากลงไปครับ ตามด้วยขิงอีกประมาณ 6 แว่นครับ ขั้นตอนนี้ใช้ไฟเบาไปก่อนนะครับ พริกไทยดำอีก 1 ช้อนชาครับ เห็ดหอมสด 2 ดอกนะครับ หั่นบางๆ และนำลงไปเลยครับ คั่วให้น้ำมันของหมูสามชั้นออกมาเลยนะครับ เราไม่ต้องใส่น้ำมันในขั้นตอนนี้นะครับ สังเกตว่าหมูสามชั้นของเราเนี่ยจะกรอบเกรียมและน้ำมันออกมาแล้วนะครับ เชฟก็จะใส่วุ้นเส้นลงไป 200 กรัม แล้วตามด้วยน้ำซอสของเราลงไปเลยนะครับ ผัดให้น้ำซอสกับวุ้นเส้นคลุกเคล้าให้เข้ากันให้หมดเลยนะครับ วุ้นเส้นเมื่อโดนความร้อนเนี่ยเขาก็จะดูดเอาน้ำซอสและน้ำมันต่างๆเนี่ยเข้าไปในวุ้นเส้นนะครับทำให้วุ้นเส้นมีรสชาติอร่อยเลยครับ ขั้นตอนนี้ โรยขึ้นช่ายซอย 1 ต้นนะครับ แล้วเริ่มปิดฝาอบไว้ประมาณ 5 นาทีนะครับ ครบเวลาเปิดออกมาวุ้นเส้นของเราก็จะเหนียวนุ่ม อร่อยน่ากินเพราะว่าดูดซับเอาน้ำซอสทั้งหมดเข้าไปนะครับ พร้อมกับหมูสามชั้นสไลด์ที่กรอบนุ่มนะครับ ทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยลงตัวมากๆครับ เป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับ เป็นอาหารที่สำหรับทานเล่นที่เชฟมาแนะนำและอยากให้ลองทำกันดูนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ วัตถุดิบทั้งหมดเชฟนำไปใส่ไว้ในท้ายคลิปแล้วนะครับ ดูได้เลย